สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม คลิปนี้อูนำชัยกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางตัวเลขนำกันเด้อครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับ กะพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศหลังบ้านเนาะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเลขของพ่อลึกลับเนาะครับ เพิ่นกะโทรด่วนเข้ามาเนาะครับ อูนำชัยกำลังทำงานตัดคลิปอยู่เนาะครับ พ่อเพิ่นกะโทรมาอีกเนาะครับผม อูนำชัยเลยได้รับสายพ่อเพิ่นเนาะครับ เพราะว่าบ่รับบ่ได้เนาะครับ โทรติด โทรนำยากเนาะครับ พ่อลึกลับเพิ่นบ่ค่อยว่างครับผม อูนำชัยเลยต้องรับเร็วครับผม พ่อเพิ่นกะโทรมาแป๊บเดียวนะครับ อาจจะมีขัดๆติดๆแหน่นะครับ ก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนเด้อครับ เพราะว่าสัญญาณอยู่หั้นบ่ค่อยดีครับ พ่อเพิ่นบอกเนาะครับ จะมีสายตัดไปช่วงหนึ่งเนาะครับ เฮ็ดให้ FC ขาดตอนเนาะครับผม ก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนเด้อครับผม ก็เพิ่นมาให้อีกรอบที่สองครับ เป็นชุดที่สองเนาะครับ ของพ่อลึกลับครับ ก็เป็นตัวเลขแนวทาง เป็นบนครับผม บนสามตัวตรงๆเนาะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังเนาะครับ ก็ขอขอบพระคุณพ่อลึกลับด้วยครับ ที่ยังบ่ลืมอูนำชัย ลืม FC เนาะครับ กลับมาให้แนวทางเหมือนเดิมเนาะครับ ขนาดบ่ค่อยมีเวลาว่างเนาะครับ เพิ่นก็นั่งอยู่หน้ารถ 10 ล้อนะครับ รีบโทรมาหาอูนำชัยครับ เพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภหมานๆนำกันเนาะครับ ในวันที่ 1 มีนาคม 2568 เนาะครับ นี่ครับบรรยากาศท่งไร่ท่งนาครับ ลมเย็นดีขนาดเลยเด้อครับผม มื้อนี้ฟ้าครึ้มคือจั่งฝนสิตกนี่แหละครับ มื้อคืนคือจั่งสิตกก็บ่ตกเนาะครับ อยู่ทางใดแหน่เนาะครับผมตก อูนำชัยทางอยู่บ้านนี่บ่ทันตกจักเทื่อเด้อครับ แต่พัดเซาหนาวมาครับ เอา คลิปนี้ก็สิให้ FC ไปฟังเสียงเพิ่นแป๊บหนึ่งนะครับผม ประมาณ 1 นาทีกว่าๆนี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นรีบเนาะครับผม อูนำชัยเลยรบกวนพ่อเพิ่นนาทีกว่าๆเนาะครับ ก็ได้เขียนเลขเพิ่นมาเว้าเอาอีกเนาะครับ ให้มันครบ 8 นาทีเนาะครับ ถ้าบ่ฮอด 8 นาที คลิปก็สิบ่ทำงานครับผม เขาก็สิบ่ตัดให้เนาะครับ ต้องให้ครบ 8 นาที พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาแหน่เด้อครับ อูนำชัยก็พัฒนาปรับปรุงที่ FC บอกสอนอูนำชัยครับ ครับ สู้ๆกันไปงวดต่องวดเด้อครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้อูนำชัยเด้อครับผม แล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อูนำครับ ขอบคุณทุกคนครับ นี่แหละครับ คลิปแนวทางตัวเลขของพ่อลึกลับเนาะครับ ครับ งวดนี้เพิ่นบ่ได้ฝันเนาะครับ เพิ่นให้เป็น เลขคำนวณเลขสูตรเพิ่นมาเลยนะครับลองเบิ่งครับผม แต่ว่าคลิปลงไปเมื่อกี้ก็เป็นพ่อไพบูลย์เนาะครับกับเพิ่นฝันครับผมไปติดตามได้เด้อครับคลิปที่2ของอูนำไชยเนาะครับ ส่วนมากมื้อนี้จะเป็นคลิปแต่เลขเซียนฝันนะครับผม4คลิปนี้เนาะครับ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะครับมีที่เด็ด หลากหลายเข้ามาครับ พ่อลึกลับกะเข้าดีเดินดีครับงวดว่าหันกะ50ครับผม คุณน้ำใสจะเอาชุดแรกที่เพิ่นส่งมาให้นำเด้อครับกับประกบให้พร้อมครับให้เบิ่งก่อน ครับผมแล้วจั่งมาเบิ่งชุดที่2นำกันครับ นี่แหละครับ เอาครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับอูน้ำใสจะพา ไปฟังเพิ่นเว้าจากปากก่อนเนาะครับค่อยไปเบิ่งแนวทางตัวเลข ตอนท้ายคลิปนำกันครับผมไปรับชมรับฟัง นำกันได้เลยครับ ใช่สวัสดีครับ
อ้าวว่างได้
ครับมีตัวใดแน่น้อพ่องวดนี้ครับ
งวดนี้บ่
ครับผม
เอาอัน นั่นเด้อ
ครับพ่อ
เพราะว่านั่นพ่อบ่ค่อยมีเวลาพ่อปานใดอัน
ครับ
ตัวมันเก้าละ992กับเลข3ตัวเด้อ
992ครับ
เออ
เลข3ตัวแม่นบ่ครับพ่อ
ตัดมันตัด
เอาครับพ่อ <laughs> 992 ติครับ
โทรศัพท์อันโทรศัพท์พ่อมันเป็นหยังบ่
ครับพ่อ เอามา ต่ออีกพ่อ
เออนั่นละกัน ก็เรียกกัน3ตัวเก่า992ไปนั่นล่ะ
ครับ
992 993ไปอยู่ประมาณนี้ล่ะ
ครับพ่อ3ตัวบนเนาะครับ
เออ
อืม
เรียกกัน9ครับเป็น2มันก็จะมาแน่นอน
ครับพ่อ9กับ2มาแน่นอน
เลขวิ่ง เออเลขวิ่ง
ครับ เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เดะเนาะครับพ่อ
เออมีซ้ำนี่แหละ
ครับบ่ฝันบ่ครับพ่อ
บ่ได้ ว่านั่งฝันนั่นฝันเห็นรัชกาลที่เก้าอะไรก็เลยโทรมาบอกก็ซื้อ
โอ้ เก้าติพ่องวดนี้
เออ เห็นรัชกาลที่เก้าฝัน
พังงา
ไปอันถวายเห็นรัชกาลที่เก้าซื้อดอกก็เลย โทรมาบอกลูกซื้อ
ครับ เอาอูน้ำใสก็รบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
เออเออเอา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
นี่ครับผมชุดแรกของเลขพ่อลึกลับเนาะครับ1มีนาคม2568เนาะครับ ที่เพิ่นโทรมาตอนแรกเด้อครับผมชุดแรกเนาะครับเด่นบนล่าง 9 กับ 2 ครับผม ตัวประกบ 1 กับ 7 ครับ ประกบคู่ 91 97 21 27 ครับ นี่แหละครับ เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อลึกลับด้วยครับ อูนำไชยก็หาจับมาใส่เนาะครับ กับแม่น้ำเชียครับผม ก็เป็นแนวทางตัวเลขให้ FC ทุกคนเด้อครับ พิจารณาในการรับชมครับ นี่ก็เป็นชุดที่แรกเนาะครับ หาชุดตัวประกบจับใส่เอาเนาะครับ 1 กับ 7 ครับผม เอามาใส่เข้าครับผม 9 กับ 2 นี่ของพ่อเพิ่นนะครับ 1 กับ 7 ของอูนำไชยกับแม่น้ำเชียครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของพ่อลึกลับเด้อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดเมื่อคืนครับผม เพิ่นโทรมาหาเนาะครับ อูนำไชยได้ตามให้ FC ครับผม เขียนอย่างเรียบร้อยเลยเด้อครับ ลมแฮงเติบครับผมมื้อนี้ พ่อลึกลับครับผม 3 ตัวบนครับ นี่ครับ 992 993 ครับ ตัดเล่นบนล่างเอาเด้อครับ นี่ครับ เป็นแนวทางตัวเลขครับผม พ่อลึกลับก็ให้ตัดเล่นบนล่างเอาครับ มี 3 ตัวบน 992 993 ครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของพ่อลึกลับเนาะครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ เพื่อได้โชคได้ลาภ มันหมานนำกันนะครับผม งวดต่องวดไปเลยครับ เดี๋ยวเอางวดใหม่ งวดเก่าอูนำไชยก็สิเอาลงหน้าปกคลิปเด้อครับผม เป็นสถิติเก่านะครับ บ่ได้เอามาเทียบ นี่ครับ เอาสองคู่นี่มาเทียบครับผม ชุดแรกกับชุดสองนะครับ พ่อลึกลับครับผม ฝั่งซ้ายมือล่าสุดครับผม ขวามือชุดแรกครับ ครับ แคปหน้าจอเอาได้เด้อครับผม FC มักชุดแรกชุดสอง มักชุดใดก็จัดครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของพ่อลึกลับเนาะครับ เอาครับ ท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอบคุณพ่อลึกลับด้วยครับ ที่ให้แนวทางอูนำไชยครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับผม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยครับ ก็เพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 เนาะครับ นี่แหละครับ เอา อูนำไชยก็อวยพรให้ FC ทุกคนให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม ปังๆ มันๆ นำกัน 1 มีนาคม 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ